สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะไหมสุงค่ะ ไหมสุงค่ะนะคะ วันนี้มากันครบสาม สามคนเลยนะคะ พี่พลแล้วก็น้องเฟยหอมแล้วก็น้องหอมนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นน้องเฟยหอมนะเพราะว่าน้องเฟยหอมไปโรงเรียนทุกวันเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราสามคนนะคะ ไม่ใช่แล้วสามคนนะคะ ข้างหลังรถก็เต็มเลยนะคะดู <laughs> เต็มหลังรถเลยนะคะ วันนี้เราจะไปออกเดือนนะคะ งานออกเดือนที่ท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วก็คือเป็นงานออกเดือนของเพื่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขับรถทำงานมาอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่ามีคนอยากไปด้วยเยอะเลยนะคะ ก็เลยเอารถทำงานมานะคะ ตอนนี้อยู่หลังรถเต็มเลยนะคะนี่ อ่าที่ยืนอยู่ก็จะเป็นน้องๆนะคะ ที่ยืนอยู่นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ผู้ใหญ่ก็มากันด้วยหลายคนเลยนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ท่าขี้เหล็กกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะไปรับ น้องหอมได้สั่ง เครื่องเล่นอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสนามกระโดดเล่นนะคะ ก็ที่ฝั่งนี้ไม่มีขายนะคะ ก็เลยต้องสั่งที่เมืองไทยมานะคะ ก็เป็นสนาม เด็กที่กระโดดเล่นนะคะ เพราะว่าน้องหอมสั่งมาเพื่อที่จะเอาไปวางในงานต่างๆ ที่เวลามีงานวัดเอ่ยมีงานอะไรต่างๆเอ่ยนะคะ ก็จะไปวางให้เด็กมาเล่นนะคะ ก็แต่ละคนที่นี่เขามาเล่นกันนะคะ ค่าค่าตั๋วที่ขึ้นไปเล่นนะคะ ก็คนละยี่สิบบาทนะคะ น้องหอมก็เลยอยากจะลองซื้อมานะคะ ไปวางที่งานต่างๆ เวลามีงานวัดงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ซื้อมาเนาะก็จะได้มีรายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ สั่งมาที่เมืองไทยนะคะ สั่งไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ของกำลังมาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นๆถึงจะมาถึงนะคะ และราคาก็ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ แล้วก็ค่าส่งนี้เท่าไหร่ยังไม่รู้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้น้องหอมจะพาพี่ๆทุกคนไปดู สถานที่ส่งของจาก แม่สายไปท่าขี้เหล็กจากท่าขี้เหล็กไปแม่สายด้วยนะคะ ว่าสถานที่ตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ค่าตั๋วค่ารถนะคะ แต่ละครั้งที่ส่งเข้าส่งออกราคาเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนไปดูด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปงานออกเดือนของเพื่อนก่อนนะคะ งานออกเดือนของลูกเพื่อนนะคะ ก็จะไปนั้นก่อนเพราะว่าสนามกระโดดเล่นที่เราสั่งไว้นะคะ ก็ช่วงเย็นๆก่อนถึงจะมาถึงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันในงานออกเดือนของเพื่อนอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในท่าขี้เหล็กนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่หน้างานแล้วนี่นะคะ นี่กำลังลงรถกันเลยนะคะนี่มากันหลายคนมาก มากันสองคันนะคะ คันข้างหน้าก็ลงข้างหน้านะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่หน้างานกันแล้วนะคะ วิวสวยมาก <laughs> นะคะ อีกคันนึงอีกคันนึงก็คือลงตรงนู้นนะคะนี่เพราะว่าเพิ่งมาจอดรถด้วยกันนะคะ มาด้วยกันนะคะ ให้หอมคะ มาเร็วๆ ชอบตัวน้อย นี่นะคะ ก็กำลังเตรียมตัวกันอีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะเดินเข้าหน้างานด้วยกันนะคะ ก็งานก็จะอยู่ข้างหน้าของเรานั่นเองนะคะ เออตอนนี้เรากำลังเดินเข้าหน้างานกันแล้วนะคะญาติพี่น้องที่หมู่บ้านนะคะ ก็มากันหลายคนมากๆนะคะ ตอนนี้มีประมาณอยู่อ่า ยี่สิบยี่สิบสามสิบคนได้นะคะอันนี้นะคะ อยู่ข้างหลังใช่หมดเลยนะคะ เราขับรถมามาบันกันเป็นกลุ่มนะคะ เดี๋ยวไปในงานกันค่ะ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวจะไปดูน้องตัวเล็กนะคะ ที่เป็นลูกของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูเด็กน้อยกันนะคะ ไปค่ะ ไปหอมเข้าไปเลย เข้าไปเลย อ่า อยู่ข้างในนะคะ นี่นะคะ ตัวเล็กนะคะ ออกเดือนนะคะ อายุครบหนึ่งเดือนนะคะ ก็วันนี้เป็นงานออกเดือนของลูกของเพื่อนนะคะ <laughs> คนมาคนในหมู่บ้านมากันเยอะมากนะคะนี่มามัดมือให้กับน้องกันนะคะ อ๋อคุณย่านะคะ คุณย่าของหลานนะคะ เอาทองมาให้ให้ให้กับหลานเลยนะคะ อันนี้คุณย่าของหลานนะคะ
มันไว้นะ ยามันจะไร
ห้อยทองให้หลาน
หมายใจไม่เนอ หมายไม่เนอปันกันจะไรเนอเป็นลูกเป็นหลานยายเนอ
ตัวใหญ่ก็รู้ <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เมื่อวานนี้นะคะ ที่น้องหอมได้บอกว่าจะชวนพี่ๆทุกคนนะคะ ไปดูที่สถานที่ขนส่งของอจากท่าขี้เหล็กไปแม่สายจากแม่สายมาที่ท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ ก็แต่สุดท้ายน้องหอมไม่ได้ไปนะคะ เพราะเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ น้องหอมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปเอาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ให้คนอื่นไปเอานะคะ ตอนนี้ก็ได้กลับได้มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะนี้นะคะเป็นสินค้าที่สั่งมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็คือจะที่น้องหอมสั่งมานะคะ จะเป็นสนามที่เรากระโดดเล่นนะคะ ขนาดเท่าไหร่นะสู สิบหกฟุตเออสิบหกฟุตนะคะสิบหกฟุตนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เราเห็นกล่องมันนะคะ ก็จะมีแค่สามกล่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูแล้วก็จะมาต่อต่อกันดูนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราเห็นในภาพแล้วก็สั่งไปไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็ค่าขนส่งนี้นะคะสามกล่องนี้นะคะ สั่งไปนะคะ ในราคาค่าส่งอย่างเดียวนะคะ ขนส่งอย่างเดียวราคาเก้าร้อยบาทนะคะ ข้ามจากด่านแม่สายข้ามมาถึงที่ฝั่งท่าขี้เหล็กแค่นี้เองนะคะแต่ก็เสียค่าส่งเก้าร้อยบาทนะคะแพงมากเลย <laughs> บอกเลยว่าแพงมากๆนะคะแต่ก็เราก็ต้องเข้าใจนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำมันแพงด้วยนะคะแล้วก็แบบด่านไม่เปิดด้วยนะคะแล้วก็เลยแบบเออแพงแค่ไหนก็ต้องให้นะคะ เพราะว่าสินค้านี้ที่เราไม่มีขายนะคะก็เลยต้องสั่งถึงที่ฝั่งไทยนะคะค่าค่าด่านก็อาจจะแพงนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มแกะดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มต่อต่อกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะนะคะเริ่มแกะแล้วนะคะเดี๋ยวมาเริ่มแกะกล่องแรกกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่เราหวังไหมนะคะเพราะว่าอ่าน้องหอมกับพี่พลนะคะเราก็เห็นในเน็ตนะคะเห็นในอ่าเข้าไปดูใน Google นะคะที่เขาขายกันนะคะ
อ๋อนี่ ผ้าคลุมสปริงเนี่ย
ผ้าคลุมสปริง
มันเป็นลายอย่างสีลุ้งนะ
ลายสีรุ้ง ผ้าคลุมสปริงตรงไหนข้างๆเหรอ
เออ
อันนี้นะคะก็เริ่มแกะดูแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมก็ เท่าที่เห็นนะคะน้องหอมว่าไม่ใช่หรือเปล่าทำไมมันเล็กจังนะคะก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะพี่พลก็เลยบอกว่า เราต้องลองแกะดูก่อนนะคะอันนี้คือสปริง มีเยอะมากกี่เส้นนั่นน่ะ เพราะว่าที่น้องหอมไปสั่งนะคะอันนี้คือใหญ่สุดเลยนะคะซื้อมาขนาดสิบหกฟุตนะคะเขาบอกว่าอันนี้สิบหกฟุตนี่คือใหญ่สุดนะคะก็เลยลองสั่งมานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง นี่นะคะ สปริงโอ้โห สปริงมีอยู่สามถุง โอ้ยังหนักเลย ยกไม่ไหว <laughs> สปริงมีสามถุงนะคะเนี่ยสามถุงใหญ่เลยนะคะแต่ละถุงนี้ไม่รู้ว่ามีกี่เส้นนะคะ
นี่เป็นอย่างนะ
น่าจะเป็นสายคาดหรือเปล่า
อ๋อ
บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เราก็ยังติดตั้งไม่เป็นนะคะยังทำไม่เป็น มีคู่มือไหมโส
อืมว่า
ไม่มีเหรอ เราแกะดูข้างในก่อนนะคะว่ามีคู่มือไหมนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่าข้อมูลจากบริษัทที่น้องหอมสั่งไปนะคะ นี่นะคะ
เอาเนี่ยตั้งขาด้วยกันตั้ง
เอ่ออะไรอะเขียนอะไรอ่านไม่ค่อยออกนะคะ มาจาก สามทับแปดหมู่ห้าบ้านร้องพระเจ้านะ
อันนี้วันจะจิ้มแล้วกี่นะ
บ้านร้องพระเจ้า อ๋ออันนี้คือที่อยู่ที่อยู่ญาติที่แม่สายนะคะ ผู้จัดส่งนี่คือตรงนี้หรือเปล่า นะคะสั่งที่ดาซาด้านะคะดาซาด้าฝั่งไทยนะคะก็เดี๋ยวลองมาแกะดู
โยราซาด้ามานะ
ใช่ใช่ใช่นี่ไง บินนะคะบินที่ดาซาด้านะคะสั่งมานะคะก็ราคาทั้งหมดนี้เท่าไหร่สู
อืม หกห้าร้อย
ราคาหมื่นหกกับห้าร้อยนะคะหมื่นหกพันกับห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูทุกๆกล่องเลยนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างแล้วก็อุปกรณ์จะครบไหมนะคะ เพราะว่าน้องหอมยังไม่ได้เห็นกับตานะคะ เราไม่ได้ไปซื้อด้วยตัวเองนะคะ ให้ญาติฝั่งไทยซื้อให้เองนะคะ เพราะว่าทางฝั่งท่าขี้เหล็กไม่มีขายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สั่งไปก็คือว่าเราเห็นแค่ใน search หาใน Google นะคะ ในเน็ตนะคะ ที่เขาโพสต์ขายกันนะคะ ก็เลยอ่าสั่งไปนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีขายอยู่แล้วนะคะ ก็เลยต้องสั่งมาจากไทยนะคะ อันนี้จะเป็นเหล็ก เหล็กวงกลมหรือเปล่าเนาะสุเนาะ ตรงกลางมันอะ น่าจะเป็นวงกลมที่ต่อต่อกันอะ
อืมต่อให้จ้า
อันนี้เริ่มมาประกอบกันนะคะ เราไม่นับก่อนหรอว่ามันมีกี่ชิ้น หรือว่า
โปรแกรม เงินนับอ่ะก็มั่ม
ลองติดตั้งดูก่อนใช่ไหม ถ้ามันไม่ครบก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลองติดตั้งดูก่อนนะคะ ตอนนี้ดูนะคะ เด็กๆมารอเล่นกันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าน้องไปหอมไปบอกไว้นะคะ ว่าที่บ้านจะมาตั้งสนามกระโดดเล่นนะคะ ก็เอามากันมารอกันแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> กำลังติดตั้งอยู่นะคะ ยังไม่รู้วิธีติดตั้งด้วยนะคะ และไม่รู้ว่าตอนไหนจะเสร็จ
ใหญ่ก็ล่าเนาะ
เออ ใหญ่จริงด้วย ทีแรกนะคะ เท่าที่เห็นกล่องนะคะ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ ดู ตอนนี้เราลองเกาะดูนะคะ คือกว้างมาก
เอาลงไอ้กาใส่ขาแล้ว ใส่
จากที่เห็นกล่องนะคะ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามันมีแค่สามกล่องเล็กๆเองนะคะ นี่คืออะไร
โง่ เก็บตัวเลยนะ
ตอนนี้นะคะ มีผ้า ผ้าลายสายรุ้งนะคะ หนึ่งพื้น แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นผ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีติดในกล่องมานะคะ ก็เดี๋ยวเราลองประกอบดูก่อนนะคะว่า จะยังไง ไม่มีคู่มือด้วยนะคะ ว่าต้องประกอบยังไง แล้วก็ขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างนะคะ ไม่รู้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ลองทำไปดูนะคะ ลองประกอบดูนะคะ โอ้โห อย่างใหญ่เลย
เดี๋ยวพูดก็
<laughs> ใหญ่จริงๆ
เนี่ยสี่ห้าสิบอ่ะ
ในกล่องมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นขามันหรือเปล่าเนาะพี่น้อง ใช่ไหม
เออ
ขา แล้วก็มีอีกหนึ่งกล่องนะคะ อีกหนึ่งกล่องแล้วยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แกะทีละท่านทีละขั้นตอนนะคะ แกะไปแล้วสองกล่อง อีกกล่องนึงนี่คือจะมีผ้าผ้าสายรุ้ง แล้วก็จะมี ขา มีขาของอ่าสนามเหล็กเออสนามเล่นนะคะ แล้วก็อีกกล่องนึงก็คือจะมีเหล็ก น่าจะเป็นขาต่อข้างล่างให้ยาวสูงหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็กล่องนี้มีอะไรยังไม่ได้แกะดูนะคะ ลองเปิดดู มันมีสติกเกอร์ติดไอ้เคอร์ให้ไรเคอร์อันนี้สติกเกอร์มันอ่ะเออเอากรรไกรกรรไกรตัดเลย เอออ่ะลองเปิดดู กล่องนี้จะมีอะไรข้างใน อีกนิดนึงอีกนิดนึงเออ อ้าวฉีกหมดเลย กล่องนี้อ๋อนี่ไงจะเป็นผ้า ผ้าที่กระโดดอ่าน่าจะเป็นอ่าผ้าผ้าที่อยู่ตรงกลางนะคะที่เรากระโดดเล่นกันนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นเสาอะไรอีกอ๋อน่าจะเป็นเสาด้านข้างเนาะ คิดว่านะคะน่าจะเป็นเสาด้านข้างนะคะที่ติดตั้งนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นพวกน็อตอะไรต่างๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันประกอบดูก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้มีคนแค่สองสามคนนะคะเดี๋ยวจะมาช่วยกันประกอบนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็ยังไม่รู้พิธีประกอบด้วยนะคะก็เดี๋ยวมาลองช่วยๆกันประกอบดูนะคะ กว่าจะได้เล่นนะคะยังไม่เสร็จนะคะไม่รู้ว่าต้องใช้กี่ชั่วโมงนะคะตอนนี้ยังไม่ครึ่งเลยนะคะเมื่อกี้เข้าใจว่าจะครึ่งแล้วนะคะทีนี้พอเราใส่สายสปริงแบบไปติดๆกันนะคะมันดึงไม่ไหวนะคะทีนี้ก็คือต้องถอนออกแล้วก็ใส่แบบไกลๆแล้วหนึ่งเส้นนะคะก็เลยขยับใส่มาทีละนิดทีละนิดนะคะตอนแรกไม่รู้เลยนะคะก็แบบใส่ติดๆกันไปเลยนะคะพอถึงใกล้จะเสร็จแล้วทีนี้ดึงไม่ไหวจ้านะคะก็เลยต้องถอนแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มใหม่นะคะดู ตอนนี้ใส่สายสปริงยังไม่เสร็จเลยนะคะถ้าใส่สายสปริงเสร็จก็จะใส่เสารอบข้างแล้วก็จะมีผ้ามาแบบ อ่าคัดอ่ายังไงอะผ้ามากันไว้ข้างๆด้วยนะคะกลัวเวลาเล่นมากลัวว่าจะตกนะคะ นี่นะคะกำลังช่วยๆกันใส่สายสปริงอยู่นะคะยังไม่เสร็จเลย <laughs> เจ้าหอมนี่คือดึงไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันแข็งมากนะคะดึงไม่ไหวนะ ก็ให้พี่พลแล้วก็ ลุงบ้านนะอาเขาช่วยกันนะคะ นี่นะคะอีกคนก็เป็นพี่เขยอีกคนอีกคนก็คือเป็นอานะคะนี่มาช่วยกันกันช่วยกันประกอบอยู่นะคะ เด็กๆก็มารอเพียบเลยนะคะอยากจะเล่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ประกอบใกล้เสร็จแล้วนะคะ นี่สายสปริงนี่คือติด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 กันแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียว ตอนนี้ก็คือง่ายขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันอ่าแบบมันสายสปริงมันเราแบบใส่ไว้แบบมันติดติดกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ตอนแรกๆนี่คือเราเริ่มใส่แบบติดๆไปก่อนนะคะ มันก็แบบระหว่างตรงที่ไกลๆมันดึงไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้ได้แล้วอีกแป๊บเดียวนะคะ ก็เลยจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่เสารอบข้างนะคะ แล้วก็ใส่ผ้าผ้าปิดรอบข้างไว้นะคะ กันเพื่อไม่ให้เด็กตกนะคะ อีกแป๊บเดียวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว เพราะว่า <laughs> เอาประกอบเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ใส่แผ่นอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆนี่คือรอคิวเต็มเลยนะคะ ดูรอเพียบเลย รอที่จะเล่นนะคะ ตื่นเต้นนะคะ วันแรก ยังไม่ได้ไปออกที่ยังไม่ได้ไปออกงานไหนเลยสักงานนะคะ เพราะว่าเพิ่งสั่งแล้วก็เพิ่งได้มาเมื่อวานเองนะคะ สั่งไปอาทิตย์กว่านะคะ ของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้เองนะคะนี่ <laughs> ประกอบใกล้เสร็จแล้วนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้ใกล้สมบูรณ์แล้วนะคะ อีกเสาเดียวนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ สมบูรณ์แล้วนะคะเนี่ย <laughs> จะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็รอเพียบกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ดึงสายดึงสายรอบข้างนะคะ ไปติดข้างล่างนะคะ ก็จะเสร็จแล้ว
ความลงมาเลยต้องอ้อนให้กูเนอะ
<laughs> อ้าวนะคะ ตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะคะ เข้าแล้วอ้าว เต็มที่เลย <laughs> เต็มที่เลยนะนี่อยากเล่นนะรอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ เด็กๆรอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ รอให้ประกอบเสร็จนะคะ อยากเล่นมากแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ <laughs> เด็กๆรอเล่นกันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ ดู เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่หารายได้ให้กับน้องหอมเนาะแล้วก็หาทำอะไรที่แบบคนอื่นเขาไม่ทำกันนะคะ จะได้แบบมีรายได้เยอะกว่านะคะ ก็เลยแบบหาซื้ออันนี้มานะคะ ซื้อมาจากฝั่งไทยนะคะ ในราคา บินไปไหนแล้ว ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ และที่ที่แรกนะคะ คิดว่าไม่มีคู่มือนะคะ คู่มือก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าทั้งหมดนะคะ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ อ่านไม่ออก อ่านมันอ่านไม่ออกนะคะ แต่ก็ตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ ถึงมีข้อมูลนะคะ ถึงเมื่อถึงแม้ว่ามีคู่มือนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราประกอบเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาช่วยๆกันประกอบนะคะ และตอนนี้นะคะ ก็ยังมีของที่เหลืออยู่นะคะ อันนี้คือเป็น อันนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ เพราะยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ <laughs> มาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าลูกค้าอีกคนนึงนะคะ ท่านละยี่สิบบาทนะคะ เฉพาะเด็กๆนะคะ คนละยี่สิบบาท ให้เล่นให้เล่นทั้งวันเลยนะคะ ให้เล่นเต็มอิ่มอิ่มเลยนะคะ แล้วแต่ว่าอยากจะเล่นเท่าไหร่ก็ให้เล่นเลยนะคะ จะเก็บคนละยี่สิบบาทก็พอนะคะ ถ้าเราไปติดถ้าเราไปวางที่งานนะคะ ก็คนละยี่สิบบาทนะคะ จะได้เล่นจะได้เล่นแค่สิบห้านาทีนะคะ เพราะว่าอ่าน้องหอมเคยพาน้องเคยหอมไปเล่นของคนอื่นมานะคะ เวลาจ่ายตังค์ยี่สิบบาทก็คือแค่เล่นได้แค่สิบห้านาทีนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่งานไม่ใช่อะไรนะคะ ก็ลองมาติดตั้งที่บ้านนะคะ ก็เลยอ่าเก็บคนละยี่สิบบาทนะคะ ก็เล่นเต็มอิ่มเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเล่นกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่อยากจะเล่นก็เล่นเลยนะคะ ก็มอบความสุขให้กับเด็ก ๆ ด้วยเหมือนกันนะคะ เก็บแค่คนละยี่สิบบาท แล้วก็กี่ชั่วโมงก็เล่นเลยนะคะ <laughs> ถ้าไปถ้าไปวางที่งานก็ ยี่สิบบาทก็แค่สิบห้านาทีนะคะ โอเคเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะไปใส่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งประกอบเสร็จนะคะ เด็กๆก็อยากเล่นกันมากแล้วนะคะ ก็เลยแบบให้เด็กๆเล่นก่อนเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ภารกิจของน้องหอมและพี่พลนะคะ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันจันทร์นะคะ วันจันทร์หน้านะคะ วันจันทร์เป็นวันอาทิตย์วันจันทร์หน้านะคะ ก็จะมีงานนะคะ จะมีงานอย่างหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปติดตั้งในงานนะคะ จะเป็นงานเลี้ยงเจ้าเมืองนะคะที่อ่าที่ปีที่แล้วที่น้องหอมเคยไปขายของแล้วก็รถติดโคลนแล้วก็จนทำให้รถเสียนะคะ ก็ปีนี้ก็จะกลับไปขายของอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เอาสนามกระโดดนี้ไปวางที่ในงานนะคะ ก็เดี๋ยวรอเจอกันอีกทีนึงในวันจันทร์หน้านะคะ <laughs> โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยววันจันทร์หน้าน้องหอมไปขายของน้องหอมจะถ่ายในงานให้พี่ทุกคนได้ชมกันด้วยนะคะ ก็ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้น้องหอมจะต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ พร้อมกับเด็กๆตรงนี้นะคะ เด็กๆมีความสุขกันมากเลยนะคะ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะบ๊ายบาย